นี่ครับซอสข้าวผัดปูเชฟแพนด้าวันนี้นะครับเราก็จะนำเสนอซอสข้าวผัดปูเชฟแพนด้าของเรานะครับ โดยที่วันนี้เราจะมีการสาธิตทำข้าวผัดจากซอสข้าวผัดนะครับ จะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับผม โดยที่ วันนี้นะครับเราก็จะมีส่วนผสมคือเป็นข้าวเปล่าประมาณ1ถ้วยนะครับ1ถ้วยน้ำซุปข้าวมันไก่นะฮะ1ถ้วยพอดีนะครับ ไม่ต้องกดอัดให้แน่นนะครับผม จากนั้นก็มีหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ ซอสข้าวผัดปูนะครับ ไข่ไก่1ฟอง ต้นหอม แล้วก็มีเนยนะครับ เนยนิดหน่อยนะครับ ผมเอาไว้ตบท้ายนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเราก็จะมา เตรียมการในการหั่นวัตถุดิบก่อนครับ จะเป็นในส่วนของหัวหอมก่อนนะฮะ หัวหอมใหญ่นี่วิธีการหั่นนะครับด้านแรกก็คือผ่าครึ่งออกมาก่อน จากนั้นนะครับ ผมก็จะผ่า ตรงๆเข้าไปนะฮะผ่ากดลงไปเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเป็นซี่ อย่างนี้นะครับผม ก็เรียกว่าหั่นแบบเต๋าเล็กนะครับผม small dice จากนั้นก็หั่นสระอาตัดขวางขึ้นนะครับ จากล่างขึ้นมาบนนะครับ ให้มันเป็นเส้นออกมาอย่างนี้นะฮะทำตามแบบนี้เลยได้นะครับ จากนั้นก็หั่นตัดขวางเห็นไหมครับ ก็จะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆออกมาอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยที่เราเห็นก็คือ ร้านข้าวผัดรถไฟก็จะหั่นหัวหอมใหญ่เป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมฮะ ข้อแตกต่างก็คือเวลาเขาปรุงไปผัดเนี่ยหั่นแบบเล็กนะครับ มันจะมีความหอมมากกว่า แล้วก็หวานมากกว่านะครับผม มันจะทำให้ข้าวผัดของเราก็เป็นร่วนเป็นเม็ดเป็นเนื้อเดียวกัน กินได้ทุกคำนะ มะเขือเทศเหมือนกันนะครับ มะเขือเทศท้อลูกใหญ่ก็คือผ่าครึ่งออกมา จากนั้นก็ ผ่าสี่นะฮะ แล้วก็ เราจะเอาไส้ในออกที่เป็นน้ำนะฮะ เพราะว่า ตัวไส้ในเนี่ยจะทำให้ข้าวผัด ของเราแฉะเวลานำไปผัดนะครับ มันจะไม่ร่วนเป็นเม็ดไม่น่ากินนะฮะ บางคนผัดข้าวผัดเนี่ย เป็นก้อนกลมบางคนก็เละ บางคนก็เป็นแบบแฉะไปไง เพราะเนื่องจาก เราไม่ได้เอาน้ำส่วนเกินจาก วัตถุดิบต่างๆนะครับ ออกก่อนนะครับทำให้ข้าวผัดเราแฉะได้ง่าย โอเคครับ เมื่อเรา เตรียมข้าวผัดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา เตรียมผัดข้าวผัดโดยใช้ส่วนผสมเชฟแพนด้านะครับผม เปิดเตาได้เลยนะครับ ผมเร่งไฟเข้าไป จะเป็นเตาจีนนะครับ แล้วก็กระทะเหล็กนะครับ เอาน้ำมัน ลงไปก่อน วอร์มน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ ขั้นแรก ตรงนี้เราก็ต้อง รอนิดนึง จากนั้นก็เตรียมวัตถุดิบที่เรามีทั้งหมดนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวผัดไข่นะฮะ ยังไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ โดยถ้าเรามีเนื้อสัตว์ต่างๆเราก็สามารถใส่เข้าไปได้ จะเป็นหมู จะเป็นหมึก จะเป็นกุ้ง จะเป็น หมูกรอบกุนเชียง ลูกชิ้น ฮอทดอก อะไรก็ได้นะครับผม ไส้กรอก ตอนนี้นะครับเมื่อน้ำมันครับเริ่มร้อนนะฮะแล้วก็จะเห็นไฟควันขึ้นมานะฮะเร่งไฟหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่มีกระทะเหล็กก็ใช้เป็นเทฟลอนก็ได้นะครับที่บ้านแล้วก็เคลือบน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ผัด ลักษณะคล้ายๆกัน พอกระทะร้อนนะครับแล้วก็ลดไฟลงให้ต่ำที่สุด จากนั้นนะครับก็เทน้ำมันที่มันร้อนออกนะครับ ค่อยๆเทลงไป จากนั้นก็ เราจะใช้น้ำมันที่เย็นนะครับผม เอามาเคลือบกระทะเข้าหน่อยหนึ่ง อุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับทำให้น้ำมันก็คือไม่จะแยกชั้นกัน จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่เข้าไป1ฟอง สังเกตนะฮะไข่จะไม่ติดกระทะอย่างนี้ว่าใช้ได้นะฮะ ถ้าน้ำมันน้อยเราอาจจะเติมน้ำมันเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับผมไม่งั้นมันจะไหม้ก่อน แล้วก็ข้าวผัดจะไม่หนึบ นะครับทีนี้ก็เมื่อตีไข่พอไม่ต้องสุกมากนะครับผมแล้วก็ใส่ส่วนผสมไปเลยครับเป็นข้าวมะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผม จากนั้น แล้วก็ใช้ส่วนสันของเสียนะครับหรือว่าตะบวยตะพีตะหลิวอะไรก็ได้ครับกดลงไปให้เขาแบน ให้เป็นเม็ดแยกออกจากกันอย่าให้เป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ เนี่ยเราจะใช้ข้าวที่แช่เย็นก่อนนะฮะข้าวที่หุง เป็นข้าวหอมมะลิค้างปีแล้วก็ ล้าง 3-4 น้ำนะครับจนหมดเมือกแล้วก็นำไปแช่เย็นถึงจะนำมาผัดได้ ข้าวก็จะแข็งแล้วก็มีความหนึบความนุ่มอยู่ในตัว จากนั้นนะครับผมพอผัดได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่ซอสข้าวผัดเข้าไป2ฝานะครับ2ฝาพอดีนะครับ เพียงแค่นั้นนะครับสำหรับข้าวหนึ่งถ้วยข้าวมันไก่นะฮะใส่แค่นี้นะครับผม ใส่เข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆผัดเข้าไปให้ซอสเคลือบเร่งไฟนิดนึงนะครับ การเร่งไฟนี่สำคัญนะสำหรับข้าวผัดก็คือเขาจะมีความหนึบ ความนุ่มความหอมแล้วก็ความร่วนของเมล็ดข้าวแล้วก็ตัวซอสต่างๆนะ จะเข้าซึมเข้าไปในเม็ดเนื้อข้าวรวมถึงกลิ่นไข่ไก่ด้วยนะครับผม ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องเรียนรู้ในการฝึกฝนทักษะในการผัดข้าวผัดนะครับ เร่งไฟแรงนะครับผมแล้วก็ผัดเร็วๆนะครับผม อย่าให้ข้าวแช่ค้างไว้อยู่กับที่นานไม่งั้นจะสุกไม่เท่ากันนะครับผม จากนั้นนะครับต้นหอมใส่ไปเลยครับพอมั่นใจว่าซอสเคลือบได้ที่แล้วก็ เนยนิดหนึ่งเดี๋ยวพอตบเข้าไป พอใส่เนยเนี่ยควันก็จะเริ่มเยอะขึ้นครับมันจะมีความหอมเข้าไปเคลือบในเมล็ดข้าวอีกชั้นหนึ่ง เป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้าใส่เนยแต่ทีแรกนะครับเนยจะไหม้นะครับแล้วก็กลิ่นก็จะไม่อร่อย แล้วแค่ตบตอนท้ายนิดหนึ่งแล้วก็ แค่นี้นะครับ ถ้าเรามีเนื้อสัตว์มีหมูมีไก่มีลูกชิ้นมีอะไรที่เราหมักแล้วก็ผัดหรือว่าลวกไปแล้วเราก็สามารถนำไปใส่ในช่วงนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นข้าวผัดที่ร่วนเม็ดหอมอร่อย ในตอนที่เราผัดเสร็จใหม่ๆนะฮะเราก็ สามารถ ที่จะเอาพริกไทยโรยได้เลยครับ ตอนที่ยังร้อนๆเนี่ยถ้าพริกไทยโรยเข้าไปจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับผม เอาละครับผมทีนี้ก็ซอสข้าวผัดปูเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสั่งซื้อไปแล้วก็ลองนำไปทดลองดูนะครับผม โอเคครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ